แม่จ๋าเงียบๆนะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผม อี คิว วันนี้ ก็มาเล่นเป็นหัวขโมย <laughs> ทำไมผมเก็บไม่ได้ เอ ผมเหลืองนั่นเมื่อกี้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอก เออ เออ ไม่เอาก็ได้ เอ็น อ้าวสวัสดีเพื่อน ไอ้โจรมันบอกว่าให้เราพยายามหาทางบุกเข้าไปในบ้านของมันของไอ้คนรวยนี่ให้ได้ครับ เออ แล้วขโมยเงินทั่วบ้านมันนะครับ ไอ้โจรมันบอกว่างั้นนะ ผมก็มาทำภารกิจตามที่มันบอกนะ ไม่เกี่ยวนะครับ ผมแค่อยากได้เงินไป ให้แม่นะครับนะไอ้บอดี้การ์ดนี่มันก็หันหน้าไปทางนู้นนะครับ มันก็ไม่เห็นผมครับ มันบอกว่าให้เอาเงินทั้งหมดในบ้านนี้ไป ผมก็แค่แบบ มันจะดีเหรอวะ ผมผมขอซูมเป็นด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเสียงเบา โอเค อันนี้น่าจะเป็นที่รดน้ำต้นไม้ ผมเก็บมาก่อน หุ้ยเงิน เงิน เห็นเงินแล้วตาลุกวาว ว้าว ได้เงินแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โห เงินหน้าบ้านมันก็มี โอ้โห นี่ตังค์มาเก้าสิบห้าบาท ว้าว แล้วว่าตังค์มันอะไร ตังค์ละห้าเหรอ ได้กุญแจแล้วดิ เออ ฮะ โอเค โอเค ได้กุญแจแล้ว ว้าว เอ้ยไม่ใช่กุญแจบ้านครับ มันเป็นที่พูด ไอ้เด็ก เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เพื่อนฉันอยู่นี่ เออนายคงไปเอาตังค์ตรงนู้นสินะเดี๋ยว ฉันต้องไปเอาตังค์ ไปเอาถังน้ำรดต้นไม้มาใหม่ โอเคได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับผมจะไปเอาถังน้ำรดต้นไม้มาใหม่ ไม่ค่อยค่อย เพื่อนนะตามฉันมานะฉันรู้จักที่ที่มันมีเงินเยอะๆอะรู้ป่ะ โอ้ฉันรู้ฉันรู้นี่ฉันต้องรดน้ำต้นไม้กับตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยนี่เออนี่นะ โอเคเพื่อนฉันทำได้ละทำสำเร็จละ ฉันก็แค่ปีนต้นไม้ขึ้นไปจากนั้นก็นี่ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาในบ้านของมันเรียบร้อยแล้วบ้านของไอ้หน้าอัปปีนะ ว้าว แล้วใช้กุญแจเพื่อผ่านเข้าไปในห้องน้ำมัน ฉันรู้ รู้ดี ดีดู หรือไม่ก็เรียกสีดวงแค่ไปหากุญแจข้างนอกกัน โก้ย อ๋อฝั่งนี้มี คีย์การ์ดเหรอ โอ้โหขยับยังไงอะไรดี ไอ้นั่นมันก็บอกให้ตูขโมยเงิน แล้วตอนนี้ตูหาทางออกไม่ได้ หรือว่าเราทำถูกต้อง หรือที่ได้เลย นะ ตามตรงนี้ทำอะไรได้ นะ บอกตรงนี้อันนี้บอกว่าต้องเอาคีย์การ์ด ผมไม่มีคีย์การ์ด คาร์ดคีย์ กลับไปได้ยัง ผมอยากไปเห็นโอเค อ่ะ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 อ้าว อ้าวเฮ้ยทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ เอาเธอรู้วิธีการกลับไปป่ะ รู้คือวิธีการกระโดดลงมาตายกี่ละ กระโดดลงมาก็ตาย แล้วคุณก็จะมาเกิดใน เฮ้ เฮ้ยนายเอาคีย์การ์ดมาให้ฉัน เฮ้ยนายมีคีย์การ์ดเห็นไหมนายทำให้มันหายเลยเธอได้คีย์การ์ดเห็นไหมต้องหายไป เฮ้ย เอาคีย์การ์ดมา ตัดคีย์การ์ด เสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวตอนนี้เรามาชั้นใต้ดินของบ้านพ่อมันแล้วนะครับ ใช่ไหมมัน โอ้ปีนป่ายป่ายปีน ฮึบดูอันตราย เหลือเกิน ฉันว่าฉันต้อง แน่นอนว่าแล้วโอเคเพื่อนนายตายง่ายเกิน ไปป่ะ ฮึบ ฮะ เฮ้ยโอเค ได้แล้วมาแล้วฉันไปก่อนแล้วเพื่อนฉันต้องเอาเงิน โอเคฉันเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้นะเฮ้ยผมก็ไม่เคยท้อแท้กับชีวิตด้วยเฮีย What แล้วจะตกถึงของอยู่ดีๆจะบอกก็มีใคร ไปหาฉันเลยโอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่ฉันเป็นเหลือแกเอง ก็ เจาะ สักเจาะ โอ้ ผมเป็นไปหาเศรษฐีแล้วก็ต้องเตะ โอ้โห เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้เห็นเดี๋ยวนี้ล่ะ เงี้ยตาย จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ โอเคไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวแล้วไปแล้วจ้าฮึบ ไปแล้วฮึบ ฮึบเอ้ย ต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วก็กระโดด แล้วก็ เฮ้ยแกจะเหยียบก่อนทำไมวะ แกนี่มันตัวซวยจริงเลย เร็วๆเพื่อนพามากูเดี๋ยวตัดก่อนตัด โอ้มาตรงนี้ ฮึบ มองมันโง่วิ่ง โอเค ฉันมาตรงนี้จนได้สินะ เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า ฮ่า ฮึบ ฮะ ฮะ ฮึบนี่แหละ เออ มา ทำไม ก็ จบกันไปแล้วนะครับกับการเป็นไอ หัวขโมยจอมแสบนะ ก็จบคลิป